สวัสดีครับนักเรียนครับ ครูเอาไว้ไหนเนี่ย คราวนี้เมื่อวานนี้ครู ให้ลองไป คิดเหตุผลดูสิครับว่า ทำไม อนุภาคประจุไฟฟ้า ที่ถูกยิงหรือวิ่งด้วยความเร็วค่าหนึ่ง เข้าไปในสนามแม่เหล็ก จึงมีการเคลื่อนที่เป็น วิถีโค้งของวงกลม ตอบครูได้ไหมครับ ตอบได้ไหมครับ ดีมากครับ ไม่มีใครตอบครูสักคนเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปเยี่ยมกันหน่อยนะ เอาเขียนเหตุผลไปเลย เหตุผลที่ว่าอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า ที่เคลื่อนที่ ในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอนั้นจะเคลื่อนที่เป็นวงกลม เป็นวิถีโค้งของวงกลมเนื่องจาก ทิศของแรงนะ กระทำต่ออนุภาคแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กเนี่ย ที่กระทำต่ออนุภาคนั่นนะ เขาจะตั้งฉากกับความเร็วตลอดเวลา ทุกตำแหน่ง เอาเขียนไว้ด้วยดิ เพราะว่าแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กจะกระทำในนี้ไม่มี มีอยู่ในหัวครูดิ เหตุผลก็คือเนื่องจาก แรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าเนี่ยสนามแม่เหล็กเนี่ย จะกระทำในทิศ ตั้งฉาก กับความเร็ว v อันนั้นก็หมายความว่า ความเร็วเนี่ย จะอยู่ในแนวเส้นสัมผัสความโค้งตลอด ซึ่งเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของวงกลม การเคลื่อนที่ของวงกลมนั้นจะมี แรง พุ่งเข้าสู่จุดคงที่จุดหนึ่งใช่ไหมครับนักเรียนเรียนเรื่องการเคลื่อนที่วงกลมมาแล้ว ซึ่งเราเรียกแรงนั้นว่าแรงอะไรครับ แรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม ซึ่งจะมีแรงพุ่งเข้าสู่จุดคงที่จุดหนึ่ง หรือก็คือจุดศูนย์กลาง เราเรียกแรงนั้นว่าแรงอะไรครับ แรงที่ทำให้เกิดวัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมนั้นเราเรียกว่าแรงสู่ศูนย์กลาง Centripetal Force ใช่ไหมฮะ ซึ่งแรงนี้จะตั้งฉาก กับทิศของความเร็ว ในแนวเส้นสัมผัสตลอดเวลา ฉะนั้นในกรณีนี้ ในกรณีของสนามแม่เหล็กนี่อนุภาคประจุไฟฟ้าที่วิ่งเข้าไปเนี่ยจะมีแรงกระทำ ในทิศตั้งฉาก ดังนั้นเป็นตัวบ่งบอกว่า อนุภาคจะเคลื่อนที่เป็นวิถีโค้งแบบวงกลมครับ นักเรียนดูภาพนี้ประกอบนักเรียนจะเห็นว่าเห็นไหมฮะ แรงที่เกิดขึ้นเนี่ย จะตั้งฉากกันกับความเร็ว ทุกๆอย่างอันนี้เขียนไว้แล้วนะ แม้แต่เป็นประจุลบ แรงก็ยังตั้งฉากกับ ความเร็วและตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก ซึ่งขอทบทวนอีกนิดนึง การเคลื่อนที่เขาแนวการเคลื่อนที่ ความเร็ว v วิ่งเข้าไป ยิงอนุภาค บวก q พอเข้าไปในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ เขาจะเคลื่อนที่เป็นวิถีโค้ง โค้งแบบวงกลม อย่างนี้ เพราะอะไรครับเพราะแรง F กับความเร็วเนี่ย ตั้งฉากกันทุกตำแหน่ง หรือจะเป็นประจุลบก็ตาม ก็จะเป็นวิถีโค้งวงกลม ส่วนโค้งของวงกลม แรงนี้ก็จะพุ่งเข้าไปยัง ในแนวตั้งฉากกับความเร็วซึ่งจะพุ่งไปยังจุดหนึ่งคือจุดศูนย์กลางความโค้ง ของวงกลมนี้เอง หรือจะเป็น สนามที่พุ่งออกมาเป็นจุดเนี่ย เขาก็จะเป็นวิถีโค้งวงกลมเหมือนกันจะเห็นว่าแรง FB แรงเรื่องจากสนามแม่เหล็กนั้น จะตั้งฉากกับความเร็วตลอดเวลา ทุกตำแหน่งในการเคลื่อนที่ เมื่อวานนี้เรามาจบกันตรงนี้ใช่ไหมครับซึ่งเรามาสรุปได้ว่า ถ้า ความเร็วกับสนามแม่เหล็กตั้งฉากกัน คือสมการตั้งต้นเขาคือแรง FB นะครับ F เท่ากับ Q วงเล็บ V cross B ใช่ไหมครับ V cross B ถ้าเขาตั้งฉากกันเราก็จะได้ตรงนี้ครับ ถ้าตั้งฉากกันก็หมายถึงเซตาเท่ากับ90องศาไซน์เซตาเท่ากับ1แรง ก็จะมีค่าเท่ากับ คือ F เท่ากับ QVB F เท่ากับ QVB เพราะสมการเริ่มต้นเขานั้นคือ F เท่ากับ QV Q คือค่าประจุ V ความเร็ว B ความหนาแน่นฟลักซ์แม่เหล็กไซน์เซตา เซตาเป็นมุมระหว่าง V กับ B คือความเร็วกับ สนามแม่เหล็ก